สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาพรจันทายุทธม.4/5 เลขที่ 34 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Physics in Daily Life เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ และสองดาวเลยยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
เพลงที่เราร้องไปเมื่อกี้นะคะ ก็เกี่ยวกับการโคจรของดวงดาวนะคะ ซึ่งการโคจรของดวงดาวเนี่ยมันก็เกี่ยวกับแรงดึงดูดระหว่างมวลค่ะ แรงดึงดูดระหว่างมวลนะคะ คือแรงที่เกิดขึ้นโดยมวลพยายามดึงดูดซึ่งกันและกันค่ะ สมการนะคะก็คือ F เท่ากับ GM1 M2 หาร R ยกกำลังสอง ค่า F นะคะก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวล G คือค่าคงที่ของการดึงดูด มีค่าเท่ากับ 6.67 คูณ 10 ยกกำลัง 11 นิวตันเมตรกำลังสอง หารกิโลกรัมกำลังสองค่ะ M1 กับ M2 นะคะ ก็แทนมวลก้อนที่ 1 กับก้อนที่ 2 ส่วน R นะคะ ก็เป็นระยะห่างระหว่างวัตถุทั้งสองค่ะ เราลองไปดูโจทย์กันเลยค่ะ ตัวอย่างโจทย์นะคะ นายหนอลุมีมวล 40 กิโลกรัม น้องใหม่ดาวิกามีมวล 40 กิโลกรัม เท่ากัน ถ้าทั้งคู่ห่างกัน 1 เมตร ทั้งคู่จะมีแรงดึงดูดระหว่างมวลเป็นเท่าใด เราก็เอาสมการที่เราให้ไปนะคะ ก็คือ F GM1 M2 หาร R ยกกำลังสองนะคะ ก็จะได้ ถ้าแทนค่าลงไปนะคะ ก็จะได้ G 40 คูณ 40 หาร 1 เมตร ยกกำลังสองนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเราใส่ค่า G ลงไปด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น 6.67 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 คูณกับ 1,600 กิโลกรัม ทำการคูณกันนะคะ ก็จะได้ 1672 คูณ 10 ยกกำลังลบ 11 นิวตัน ทำการเลื่อนจุดทศนิยมนะคะ ก็จะกลายเป็น 1.07 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 นิวตันค่ะ สรุปคำตอบของโจทย์นี้นะคะ ก็คือ แรงดึงดูดระหว่างมวลระหว่างนายหนอลูกกับน้องใหม่ดาวิกานะคะ มีค่าเท่ากับ 1.07 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 นิวตันค่ะ เรื่องแรงดึงดูดระหว่างมวลนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นได้ทุกที่บนโลกใบนี้หรือบนเอกภพเลยค่ะ เพราะว่าแค่เราอยู่ด้วยกัน เราก็เกิดแรงดึงดูดระหว่างมวลแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ